การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มาเอาของฝากจาก เอฟ ซี นะครับ ที่บ้านซุ้มหลังคาเขียวของเรานะครับ ก็แวะมาถ่ายนะครับ กับบูบานนะครับผม เอฟ ซี ได้ ชมกันนะครับผม แล้วก็น้องนาโน วจีลำพูนนะครับผม นาโนนี่กินอย่างเดียวครับ บัวบานนะครับสวัสดีครับหน่อยแล้ว ดีครับหน่อย ไม่สุดนะครับ หันหลังมาครับ หันหลังมาทำไมครับ โอ้ ไม่โยมทำนะครับ ครับหน่อยเร็วครับ เอฟ ซี หน่อย โอ้ เสยตุยครับผม ถอยมา ครับหน่อยครับหน่อยครับ โอ้โชว์งานครับ โอ้อะไรครับจะปีน รั้วบ่โอ้ทักทายครับผม โอ้ครับ เห็นหน้ากันไม่ได้เลยนะ ทักทายตลอดนะครับผม จะบัวนะครับ โอ้ ผมใครอยากโชว์ เอฟ ซี นะครับผม จะปีนเสาให้ดู โอ้ดูครับ โชว์งาด้วยครับ งาพุ่มใหญ่ไหมครับผมหมูลุง ถามลุงเรียนครับโอ้งาใหญ่มากเลยนะ จะบัว ภาพก็จะมืดหน่อยนะครับ เอฟ ซี ครับ ว่าอยู่ในที่อับนะครับผม อีกครับหน่อยเร็ว ครับหน่อย โอ้นี่ครับไปนั่นบ่ โอ้ครับเจ ลำพูนนะครับผม ชื่นใจครับพี่นุ่นครับชื่นใจ เสียงดังอะไรวือวายทุนครับชื่นใจยุน หัวสับรุดใส่ครับแม่ควานกำลัง ล้างผลไม้อยู่นะครับผมชื่นใจ ทักทายครับ นู่นครับ เดี๋ยวไปหาชื่นใจหน่อยครับ หันหน้ามาที่เขาล้างผลไม้ครับ นู่นครับเครื่อง ดินใส่ครับผม เครื่องก้อนดินใส่ครับ ตัวป่วนครับตัวป่วน เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ข้าวหากินอีกแล้วพี่น้องนั่นเห็นไหมครับเอาอีกแล้วครับผม ทักทาย ตลอดเลยครับผม สวัสดีค่ะนะชื่นใจค่ะสวัสดีค่ะก่อนเสียงหน่อยแล้ว เสียง เสียงอ่อนหน่อย นู่น ทำอะไรเนาะ ฮะทำอะไร โอ้สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวจะเอาสับปะรดให้กินนะชื่นใจนะ ใครอยากกินสับปะรดนะครับผม เดี๋ยวจะเอาสับปะรดให้เขากินสักหน่อย เดี๋ยวเขาจะน้อยใจครับผม ชื่นใจชื่นใจอ่ะ ให้สับปะรดเร็วสีข้าก่อนเร็ว เดี๋ยวค่ะ เออ ได้แล้วสับปะรด หัวสับปะรดนะครับ โอ้ไม่ถึง เดี๋ยวให้เจ๊หน่อย เจ๊ครับ อยู่คนละมุมคนละเจ๊ครับพี่น้อง เจ๊ ผมก็ทำอะไรกันครับ ผมก็ให้ช้างจีบกันนะครับนู่น ช้างกำลังจีบกันนะครับพ่อดอยครับผม เจตุมีมรู้จักชื่อนะครับผม ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผม กำลังจีบกันเลยครับ นี่ก็มาเจอช้างจีบกันอีกนะครับผม บังเอิญจริงครับผม เอาของที่บ้านซีอูครับ ซีอูของเราก็มาอยู่ครับ ไม่รู้ไปไหนแต่เช้านะครับผม สงสัยจะไปหาน้อง เพิ่มพูนนะครับผม อะไรคะ หิวอีกแล้วเหรอคะโอ้โหอีกแล้วครับ อ่าเอาไปค่ะ อะไรคะเดินตามทำไม ชื่นใจฮะ ส่วนเจมี่ครับนู่นอยู่นู่นครับผมอยู่ข้างนอกครับ เจมี่ครับผม มันก็เลื่อนลักนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมวันนี้ เจ็ดโมงเช้านะครับ อะไร อะไรอีกเนาะหิวอีกแล้วนี่ หืม ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะนายชื่นใจแล้วดีค่ะก่อนเยือง โอ้ ทำแบบไม่พอใจนะครับ